Wofür habe ich gebaut?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับอารัญญาชัยบัญญานะคะทุกคน วันนี้ก็กินข้าวเที่ยงอยู่แล้วโอ้ยร้อนพี่น้อง 32 องศาที่เยอรมนีร้อนมากเลยนะคะ ทำเพิ่งเสร็จนี่ เมนูขาหมูทรงเครื่องของยาโอ้ยเดี๋ยวขานะคะทุกคนนี่ใหญ่ ๆ เลยนะคะ นี่ยามีวิธีทำอยู่นะคะ นี่เห็นไหมยาตุ๋นก่อนนะคะ ให้เนื้อไปเปื่อยนะคะ ทุกคนนี่โอ้ย แล้วก็จะมีนี่เลยนะคะ ทุกคนเนาะ นี่อันนี้ก็ทำเพิ่งเสร็จ ย่าง หมู ติดกระดูกนี่โอ้ยเมนูนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็น ยำไข่นกกระทานะคะ ทุกคนนี่ ใส่หมูยอ นี่ทุกคน เดี๋ยวซีมให้เบิ้งเลยพี่น้อง ว้าว ถ้วยเก่า น้ำพริก แล้วก็ยายจะกินกับข้าวเหนียว Bitte schön mein Liebling บอกแฟนกินได้นะคะ โอเคนะคะโอ้ยดูดูดูนี่ทุกคน นี่ ขาเป็นขาเลยนะคะทุกคนนี่ เห็นไหม นี่ มีทั้งหูนะคะ แฟนซื้อมาแบบว่าเป็นชุดเลยทุกคนนี่ เต้าขาก็ละพี่น้อง นี่หูก็มีค่ะ นี่ ยาตุนแบบเปื่อยๆเลยทุกคนเนี่ย กินขาเดียวก็อิ่มละ นี่ หมดไม่หมดก็เสิร์ฟมาตรงนี้เลย สวัสดี
Egal.
อีก
Ich esse alles.
เอาให้แฟนก่อนนะคะทุกคนเนาะ
Dankeschön. Mm.
นี่ กระดูก มาจ้ะทุกคน กินข้าว อันดับแรกกับของมากเนี่ย น้ำพริกถ้วยเก่า นี่ตุ้ยเลย
Guten Appetit.
Danke schön
Mm.
อืม
Mm.
หมูร้อนทุกคน ย่ำเสร็จ อร่อยมาก อันนี้ตุ๋นขาหมู ทั้งขาเป็นขาแล้วก็หู แล้วก็ส่วนหางนะคะ
Mm.
อันนี้จะเป็นยำเนาะ ไข่นกกระทาใส่หมูยอ ย่างหมูอร่อยมาก
Mm. Mm.
คุยน้ำพริกถ้วยเก่า
Sehr gut.
ทุกคนดูค่ะ ยาตุ๋นแบบว่า นี่เห็นไหมทุกคน นี่ฉีกให้เห็น อุ๊ย นี่เลย ลุยแบบว่า เนาะขออนุญาตใช้มือนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ หู อือหือ ตุ๋นเกือบ2 ชั่วโมงอะทุกคน แล้วก็ยาก็มาดูวิธีทำนะคะเนาะยาก็มีวิธีทำอยู่เนี่ย เนี่ย อือหืออร่อยมาก โอเคนะคะ คลิปนี้อยากขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย